ฉันไปงานหนังสือมาฉันได้หนังสือมาจำนวนมาก และแรกที่ฉันเข้าคือร้านอนิแม็กได้เรื่องไอดอลสาวสุดปัง กับผมแต่งงานกันในเกมออนไลน์เล่ม 4 แล้วไม่รู้ว่าซื้อเล่ม 3 มาหรือเปล่า แบบซื้อมาหรือยัง ก็เลยซื้อแค่เล่ม 4 แต่สรุปแล้วคือยังไม่ได้ซื้อ พรุ่งนี้ต้องไปซื้ออีก เรื่องนี้รู้จักตอนเจอมังงะในเว็บ แล้วก็ซื้อนิยายมาเก็บไว้ ถือเป็นการสนับสนุน เลี้ยงมี่จังหน่อยนะ เล่ม 2 เพราะว่าเล่ม 1 สนุกมากก็เลยซื้อเล่ม 2 ตอนนี้ก็รู้จักจากเนโกโพสเหมือนกัน สนับสนุนกันได้ ค่ายฟินิกของแถมคือแผ่นรองเมาส์ซื้อครบ1,700โปสเตอร์โดราเอมอนที่ดูไปแล้วสนุกมากแปลน่ารักมาก วันที่ซื้อมาเป็น art book ของคันสกิฮิโรเอโรมังะเซนเซกับเรื่องน้องสาวผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอกราคา 1,650 บาท อันนี้มัน 1,650 มันยังไม่ครบ 1,700 ก็เลยซื้อเรื่องแอบมีใจให้แฟนเพื่อนเล่ม 1 กับเล่ม 2 ชื่อเรื่องดูแปลกๆนะ ปิงรักรุ่นพี่สายดุเล่ม 8 เพราะว่ามีเล่ม1ถึง7แล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังมีอนิเมะอยู่ ก็ซื้อเก็บไว้เพราะรุ่นพี่สายดุชอบผู้หญิงดุดุแล้วก็อันนี้ของไม่รู้จักเหมือนกัน แต่เห็นชื่อเรื่องน่าสนใจ ตั้งแต่วันนี้เรามาเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันนะ ของค่ายสำนักพิมพ์กิฟต์บุ๊กค่ายนี้เอาแบบเรื่องดีๆมาเยอะค่ายนี้ถ้าเอาดังๆก็อีรุมะครั้งที่เราก็ซื้อของค่ายนี้ก็เรื่องดีๆทั้งนั้นไปแวะกันได้ เขาเป็นค่ายที่ไม่ได้ใหญ่มาก ต่อไปซื้อมาเยอะมาก ตอนแรกจะซื้อเล่มเดียว แต่มันงอกมาเป็น 6 เล่ม นี่ค่ายของ First Page Pro F จัง เจ้าสาวหิมะมือใหม่ อยากหลอมรวมใจไปกับผม ตอนแรกจะซื้อเล่มเดียว ต่อมาก็นึกขึ้นได้ว่าอยากซื้ออีก ก็เลยได้เรื่องไม่ได้นะคะ จะมาบอกรักกับคุณครู เรื่องนี้เจอในเนโกโพสก็ดีเหมือนกัน ลายเส้นก็ดี เนื้อเรื่องก็ใช้ได้ แล้วก็อีก 4 เล่ม เรื่องนี้ก็ดีเจอในเนโกโพสเหมือนกัน เมียทิ้งปิงน้องก็คือเนื้อเรื่องย่อย่อๆเลยก็คือเมียทิ้งก็เลยไปหลงรักน้องของเมียที่ทิ้งมาก็ได้กัน มี 4 เล่มซื้อมา 4 เล่มเลย เวลาอ่านจะได้ไม่ขาดตอนต่อไปจะเป็นค่ายที่ค่ายสยามอินเตอร์คอมิก เรื่องแรกก็คือแรกรักอลวนของโมโมเสะอากิระเล่ม 1อ่านเนื้อเรื่องย่อนั้นแล้วน่าสนใจดีอ่านเองนะ ต่อไปเรื่องเมื่อวีรบุรุษกับจอมป่ากับชาติมาครองรัก เรื่องนี้ดีเหมือนกันซื้อมาเล่ม 4 เดี๋ยวบอกว่าทำไม เจอในเนโกโพเหมือนกัน เรื่อง มันอะไรเนี่ย มันเต้นได้ไหม เลิกจ้องอะไรอะได้เลิกจ้องได้ไหม เลิกจ้องได้ไหม หัวใจอ๋อชี้ที่หัวใจ หัวใจมันเต้นอะไรนะ เดี๋ยวหัวอะไรเนี่ยใครออกแบบปกเนี่ยเลิกจ้องได้ไหม มันเต้นหัวใจเดี๋ยวเลิกจ้อง เดี๋ยวเลิกจ้องได้ไหม เดี๋ยวหัวใจมันเต้น อ๋อ เรื่องนี้ก็เจอในเนโกโพสเหมือนกันสนับสนุนกันได้พอเขาออกแบบลิขสิทธิ์มาแล้ว ไม่ใช่ดูแค่เนโกโพสฟรีๆไปวันๆนะ แล้วก็เรื่องวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดากับองามิซูมิกิ เรื่องนี้ก็เจอในเนโกโพสดีเหมือนกัน ก็เรื่องนี้เจอในหน้าเพจของสยามอินเตอร์คอมิกจงแต่งงานซะ แล้วฉันจะสาปนายเจ็ดชั่วโคตร อันนี้เนื้อเรื่องย่อดีเผื่อไปตกหลุมรักเทพเจ้า ต่อมาเรื่องฮิมะเทน อันนี้ก็เจอในเนโกโพสเรื่องนี้น่าสนใจมาก เห็นครั้งแรกแล้วหยิบเลยสามสาวตัวร้าย แห่งหอมนดำที่น่าสนใจคือปกเป็นชุดนักเวทถือ 9 มม กับข้างหลังชุดนักเวทเหมือนกันถือไม้เบสบอลพันด้วยลวดหนามก็ถือไม้หน้าสามคนหนึ่งอันนี้ก็ทั้งหมดแล้วยังไม่ใช่ไอ้เรื่องจอมป่าเล่ม4ใช่ไหมที่ไม่ได้ซื้อเล่ม5มาเพราะว่าที่งานหนังสือเหมือนเขาเติมงานไม่ทันแบบคนเยอะมากเขาก็เลยเติมสต็อกได้ไม่ทันเพราะว่าคนมันเยอะจริงๆก็เลยแวะ MBK ไปซื้อเล่ม5ที่อนิเมตต่อแล้วก็มีเยอะอยู่ใครที่หาซื้อไม่ได้ก็ไปซื้อที่อนิเมตที่ MBK มีอยู่ส่วนของแถมเรามาแกะของแถมดีกว่าอยากจะชมค่ายสยามอินเตอร์คอมิกสุดๆของแถมให้มาเยอะมากให้การ์ดมาเล่นแบบเกมการ์ดได้เลยของทุกเรื่องที่ซื้อมาก็ให้ที่คั่นหนังสือมา2อันน่ารักดีโพสเพจจะได้มาอันนี้ถึงจะซื้ออันนี้เหมือนกันแล้วก็โปสการ์ดมา2อันนี่อันนี้ก็จับมาเรียกว่าไข่ที่อยู่ในกล่องก็ได้อันนี้มาของรักพิมพ์ซื้อมาเล่มเดียวก็ได้ที่คั่นหนังสือแล้วก็อันนี้ของสยามมันจะเป็นสุ่มเพราะว่าเราซื้อครบ700เราจะเปิดกันว่าได้อะไรโอ้ยอ๋อที่แกะอยู่นี่ อะไร ของแถมที่ดีสุดก็น่าจะอันนี้ซื้อครบ 1,700 บาทได้แผ่นรองเมาส์สุดน่ารัก โอเคจบมีแค่นี้